สวัสดีครับ เอฟ ซี ยามแลง ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับ เรามีแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ เราจะพาเจ้าสอนนะครับ ไปกินหมูหันนะครับว่า เป็นยังไงครับ ส่วนตัวเคยกินหมูหันหรือยังครับ
ยังครับ
วันนี้รู้ไหมว่าคนโดนพามานี่จะได้กินหมูหันนี่รู้หรือยังครับ
ยังไม่รู้ครับ
อันนี้ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเจ้าสอนจะกินหมูหัน แล้วก็รสชาติจะเป็นยังไง เราจะมาถามความรู้สึกของเขาครับหลังจากวันนี้เขาตัดผมทรงหล่อนะครับ โดยใครครับ
ประกันครับ
นี่ครับ วันนี้เจ้าสอนจะได้กินหมูหันนะครับ เราจะไปดูว่าหมูหันนั้นที่แม่สายหน้าตายังไงเนาะสอนเนาะ แน่นอนนะครับ หมูหันอร่อยอร่อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน จะไปหมูหันนะครับ เราก็พาเกมาไว้ที่สามเหลี่ยมทองคำก่อน ซึ่งวันนี้ เงียบมากไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวเท่าไหร่ เราพาสอนมาชมทิวทัศน์ข้างในก่อน ริมแม่น้ำโขงก่อนนะ ก่อนที่สอนจะได้ไปลิ้มรสหมูหันนะครับ ดีใจไหมครับวันนี้
ใจครับ
ทรงผมใหม่ก็หล่อใช่ไหมครับ
ครับ
เดี๋ยวเราดูนะครับว่า หมูหันจะเป็นยังไงก็เจอแล้วเจ้าสอนเจอหมูหันแล้วครับ ดูหน้าตาเป็นไงสอนดูสิ
มากินมากครับ
น่ากินมากใช่ไหมครับ
ครับ
เอาแล้วครับเจ้า หมู ตอนนี้ก็จะอยู่ในขั้นตอนทำให้กรอบนะครับ ตอนนี้เจ้าสอนก็มาถึงร้านแล้ว วันนี้สอนเซอร์ไพรส์มากนะครับ จะได้มากินหมูหัน หมูหัน มาแล้วครับ เขาสาบกินมาแต่ไกล <coughs> มาแล้วเขาเห็นหมูแล้วมาแล้วครับ แก๊งมาเขือมา
ลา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 
ขอเชิญนะครับขอเชิญดูใกล้ๆเลยครับ ตอนนี้
อันนี้ตัวของเราเหรอครับ
ตัวของเราแล้วตอนนี้
ใช่แล้วครับ
ครับผมสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับว่า
ครับผม
อาจจะได้กินนะครับ วันนี้
ครับ
โอ้โหเจ้ายูโรนั้นไม่ใช่แขกรับเชิญครับ แขกรับเชิญของเราเป็นไอสอน แต่ความโชคดีของยูโรมันมาด้วย
ครับ
นี่ครับ
<laughs> มันมากับดวงจริงๆครับจะบอกนี้
ครับผมนี่ครับ
ดวงกินแล้ว
แต่บ้านเราหากินยากนะพี่
ครับผม
หมูหมูหันไม่ค่อยไม่ค่อยมี
ครับผม
ไม่มี
มีแต่วัวหัน
เออเนี่ยอย่างอยากเห็นไอ้ปื้มหันไหม
เราลองไหมฮะ นี่ไง
<laughs> ยูโรชอบกินไหมครับเนี่ย ไม่ไม่ไม่เคยกินนะน่าจะไม่กินละยูโร
ไม่เคยกิน ไม่เคยกิน
เนี่ยครับ ขั้นตอนนี้ตอนนี้คือขั้นตอนเขาทำให้มันกรอบก่อนพี่
ครับผม
ให้มันกรอบก่อนเขาอบสุกแล้วนี่สุก สุกในแน่นอน
สุกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะอันนี้คือทำให้กรอบเฉย
สุกเรียบร้อยครับตอนนี้ รอรอให้กรอบก่อนนี่คือ
เอาแบบไม่ต้องสับอ่ะเอาแบบเป็นตัว
ตอนนี้เรามาถึงบรรยากาศในร้านแล้วบรรยากาศในร้านก็ มีเป็นซุ้มเป็นซุ้มนะแล้วก็ร่มรื่นดีนะครับร่มรื่นดี เจ้ายูโรก็น่าจะเห็นของเล่นแล้ว อันนี้เขาเรียกอะไรยูโรเนี่ย
แต่
เหรอจริงเหรอ
อันนี้มันมาจากไหนไม่รู้
หันได้ไหมกระต่ายนี่ ยูโรไม่กลัวเหรอ สอนกับยูโรก็มาถึงที่แล้วก็เขาก็ได้ที่สบายแล้วครับตอนนี้ระหว่างรอหมูหันนั้นเขาก็นอน เล่นเกมก่อน ก็มาถึงแล้ว หมูหันก็มาถึงเราแล้วเจ้าสอนเจ้ายูโร เตรียมช้อนส้อม
ทันทันทัน
สอนข้าวสอนอยู่ไหน อยู่ข้างล่างครับ
บรรเลงเลยให้เลือกก่อนชิ้นหนึ่ง
ขอดูไหม
ให้พี่เอกเหรอ
ให้พี่เอกก่อนเหรอโอเคงั้นพี่เอกพี่จีดอีกแล้ว
ครับพี่จิตครับ ครับ
ตามธรรมเนียมครับ
ตามธรรมเนียมครับผม
ถ้าผู้อาวุโสต้องลุยก่อนครับ
อามาพันตี
เอาพี่จิตเลือกตรงเลือกตรงน่องมันแล้วครับอืม อืมเอาเลยครับ
เอาโซซี่แนะนำจิ้มเลย
เอากิน
เย็นด้วย
มัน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 เย็นไหมนะเดือด มันยิบยิบ
มันเย็นนะ ว่าเขาไปพักอ่ะ
ถ้ามันมาเย็นนั่นบอก
นี่ยูโรก็เลือกเลือกส่วนหน้าของมันครับ แล้วก็บิดหนังหน้ามันให้ไอสอน
มันไม่ลองจริงอ่ะ ไม่ลองจริง อร่อยอ่ะ
ไงบ้างครับหมูหันกินเข้าไปเรียบร้อยแล้ว อร่อยไหมครับ
อะไรครับ
<laughs> เอาเลย ก็อร่อยเนาะครับผมอร่อยมากนะครับเจ้าสอนก็บอกว่าอร่อยแล้วโอเค ก็จากกันวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามขอบคุณมากครับ ก็เหมือนเดิมครับ ดูคลิปจบแล้วก็อุดหนุนน้ำพริกกากหมูมาล่าแล้วก็น้ำพริกถั่วเน่าคั่วสมุนไพรของคุณย่าได้นะครับแล้วก็มีกาแฟ ซันคอฟฟี่ด้วยครับก็สนใจก็ทักที่ ไลน์ หรือว่าที่ Facebook ยามแลงออนไลน์ได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ